สวัสดีเช้าๆวันที่ 11 มีนานะครับ 2565 นะครับผม วันนี้ทีมงานอำไพเซอร์วิสได้ ปล่อยรถอีกหนึ่งคันนะครับ ในการติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ คันนี้ติดตั้งทั้งระบบนะครับโฟล์ค VR6 นะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับผม ผลิตภัณฑ์ที่ใช้งาน AG zenit Pro นะครับ AG zenit Pro OBD หม้อต้ม AT09 Arctic นะครับ หัวฉีดใช้เป็นชนิดแยกนะครับ 1.9 โอห์มฮาน่านะครับผม ชนิดแยก 1.9 โอห์มฮาน่านะครับ สวิตช์แก๊สอยู่ประมาณนี้นะครับ โฟล์ค VR6 หลังจากที่เติมแก๊สและทดสอบงานวิ่งเปรียบเทียบน้ำมันแก๊สนะครับ ก็วิ่งเทียบเท่ากับน้ำมันเลยนะครับ อัตราการเร่งทุกอย่างดีหมดนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานนะครับผม อัตราการเร่งนะครับ ได้หมดนะครับ เทียบเท่ากับน้ำมันนะครับ น้ำมัน แก๊สนะครับ การตัดต่อทุกอย่าง smooth นะครับ เดี๋ยวไปดูงานด้านหลังกันครับ คันนี้ทางเจ้าของรถนะครับ ต้องการถังโดนัทนะครับ แต่ช่วงนี้ถังโดนัทขาดตลาดนะครับ ก็เลยใส่เป็นแคปซูล 58 ลิตรนะครับ วาล์วโทมาเซโต้นะครับ วาล์วโทมาเซโต้และถังก็เป็นปีนี้เลยนะครับ ปี 2022 นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องถังใหญ่ครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ปั๊มแก๊สเยอะนะครับผม แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ 58 ลิตรก็วิ่งยาวๆกันไปนะครับ ติดตั้งแก๊สที่นี่นะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ AG คู้บอนรามอินทรานะครับ ซ่อมรถติดตั้งแก๊สนะครับคู้บอน 29 นะครับ ปากซอยคู้บอน 29 นะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ 0813049489 ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผ้าขาวสาวฝากก่อนจากมาไกล พี่เก็บไว้ข้างหัวใจ พาดบ่าซ้ายยามไปสู่งาน เป็นตัวแทนเจ้า เมื่อเราต้องอยู่ไกล กัน เบิ่งผ้าต่างหน้าทุกวัน ห่างกันจะไม่ห่าง